คู่แข่งใช้ AI วิเคราะห์ตลาด วางกลยุทธ์เฉียบกว่าปิดดีลได้ก่อนคุณทุกครั้ง หรือคุณยังทำธุรกิจด้วยวิธีเดิมๆที่ไม่ตอบโจทย์ยุคดิจิตอล ถึงเวลาใช้ AI เครื่องมืออัจฉริยะให้กลายเป็นอาวุธทำเงินที่ช่วยให้ธุรกิจลดต้นทุนเพิ่มกำไร และขยายธุรกิจให้โต หลักสูตรนี้คือทางออกของคุณ Business and Digital Marketing Strategy with AI for Growth กลยุทธ์ธุรกิจการตลาดระดับสูง พร้อมเสริมทับด้วย AI สิ่งที่จะได้รับ 1. Business Strategy Hacking วาง Growth Engine ที่ชัดเจน เห็นผล ROI ใน 7 วัน ลดความเสี่ยงจากการลงทุนผิดทาง 2. AI Marketing and Sales Funnel สร้างระบบ AI Funnel วิเคราะห์ลูกค้าอัตโนมัติ ลด CPA ได้ถึง 40% 3. AI Automation and Cost Saving เรียนรู้เครื่องมือ AI ที่ช่วยลดเวลาในงาน routine ได้กว่า 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพิ่มเวลาให้คุณทำกลยุทธ์แทนงานซ้ำ 4. Certificate ระดับสากล รับรองความสามารถด้าน AI Strategy พร้อมต่อยอดสายอาชีพและเพิ่มมูลค่าให้ธุรกิจ เหมาะสำหรับใครบ้าง 1. เจ้าของธุรกิจ หรือ SME อยากใช้ AI เพื่อลดต้นทุนเพิ่มกำไร 2. ผู้บริหารหรือนักการตลาดต้องการ upskill เป็น Strategic Leader ที่ใช้ข้อมูลวางแผนและขับเคลื่อนทีม 3. ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนสายงานเพื่อ upskill ทักษะ AI and Strategy ด่วนที่นั่งมีจำกัด กระทบไหล่จาก CEO ตัวจริง เรียนรู้เทคนิคที่ทำแล้วเกิดยอดขายธุรกิจโต เริ่มเปลี่ยนธุรกิจของคุณให้โตไวและยั่งยืนด้วย AI ได้แล้ววันนี้
IDM Council.